ช่อง 3 ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะบูเบนจวันค่ะ วันนี้รายการ Star Sport จะพาคุณไปเต้น airobic กันที่ไหนพร้อมแล้ว ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ลานแอโรบิกเคหะชุมชนรามอินทรากม.4 นะคะ เรามีเต้นแอโรบิกกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้เคียงละแวกนี้นะคะ มาร่วมออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
ขอแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ช่วง 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะร่างกายของเราจะเผาผลาญพลังงานได้ดีกว่าค่ะ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ควรจะหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มค่ะ เพื่อรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายค่ะ แล้วสำหรับตอนต่อไปเราจะไปเต้น airobic กันที่ไหนกันก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะมาออกกำลังกายคลายเครียดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
There's nothing else to compare.